สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะพามาชม ป่ายางนานะครับ นี่ที่ปลูกมาเป็นเวลา 30 กว่าปีแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นป่ายางนา นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากๆ แล้วก็เป็น ที่หากินนะครับของชาวบ้านไปแล้วนะครับ เก็บเห็ดนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นเขตวัดนะครับ ท่านผู้ชมเป็นเขตวัดที่อยู่ดงแม่เพจ นะครับ เป็นเขตของ จังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดร้อยเอ็ดติดต่อกันนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือ ทางวัดนะครับได้ปลูกไว้เห็นไหมครับ เป็นแถวเป็นแนวสวยงามมาก ๆเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดบริเวณนี้นะครับ บริเวณป่า ที่ทางวัดนะครับ ได้ปลูกไว้เนี่ยก็มีทั้งหมดก็ 999 ไร่นะครับท่านผู้ชม และเป็นพื้นที่หากินของชาวบ้านแบบนี้แหละนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ อึ้งตะลึงเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับ ได้มาชม นะครับ เห็นป่ายางนา ซึ่งก็ เป็นประโยชน์ที่เราได้ปลูกป่าไว้นะครับ ได้ประโยชน์จริง ๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้จะเป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ เป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นที่แบบว่า ชาวไร่ ชาวบ้านเราอะนะครับปลูกเป็นไร่มันไร่อ้อยอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ทางวัดก็เลย มาปลูกป่านะครับ มาปลูกป่าฟื้นฟูป่านะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย นี่ เป็นที่เก็บเห็ดนะครับ ช่วงเห็ดออกนี่เห็ดจะเต็มเลยนะครับ ท่านผู้ชมบริเวณนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ต่อไปเนี่ย พ่อพงก็จะพามา เก็บเห็ดนะครับ รู้แล้วคันนี้นะซึ่งที่ตรงนี้นะก็ห่างจากบ้านของพ่อพงอยู่เนี่ย ก็ไม่ไกลนะครับ ท่านผู้ชมประมาณ ไม่ถึง 20 กิโลครับ ไม่ไกลนะครับ แต่ว่ามันเป็นทางเข้าป่าเข้าดงมา แบบว่าเข้ามาตามไร่ตามนาชาวบ้านนะครับ เป็นทางที่ไม่สะดวกเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นเขตรักษาพันธุ์ปลานะครับ นี่ครับ ห้วยสมสนุกนะครับอันนี้เป็นปาล์มนะครับ เป็นปาล์มโบราณนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นปาล์มโบราณนะครับ นี่ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับ ที่พ่อพงษ์ได้มา สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ ซึ่งพ่อพงษ์เองก็ชอบอยู่แล้ว ถ้าใครนะครับ อยากจะปลูกป่าแบบนี้ในพื้นที่ของตัวเองก็สามารถทำได้นะครับท่านผู้ชมตามแนวรั้วหรือว่าตามที่ไร่ที่นาเราอะนะครับ หัวไร่ไปนาเราได้ไม้ที่แบบว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่ยั่งยืนแล้วก็จะได้ เก็บเห็ดกินชั่วลูกชั่วหลานเราด้วยนะครับ นี่ พ่อพงษ์เองก็เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ ปลูกมาไม่กี่ปีเอง ปลูกไม่กี่ต้นหรอกครับ พื้นที่น้อยนะครับ แต่ได้มาเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหครับ อึ้งตะลึงเลยนะครับ สวยงามจริงๆ นี่นะครับ คือยางนานะครับ ต้นยางนาครับ ไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถปลูกได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกท่านสามารถปลูกได้เลย สวยงามมากๆครับ สวยงามจริงๆครับ